นี่ คือก้อยมะม่วงครับ สั่งร้านไหนสั่งแก๊บกับบ่ทันได้เปิดจักร้าน ก็เลยเห็นหัวหอมแดงใน ครัวมีพอดีนะครับ จัดไปเลย มีผู้กินน้ำบ่นี่ถามแน่
พี่วิทย์เราต้องมากินส้ม
คันมีผู้กินน้ำสิเฮ็ดสองหน่วยคันบ่มีผู้กินน้ำสิเฮ็ดหน่วยเดียว กลับมานอนบ้านรังสิตครับเพราะว่ามื้อคืนนี้อยู่สระบุรีก็บ่ไกลเนาะ บ่ถึงร้อยกิโล มื้อแลงไป อ่ากบินบุรีนะครับ วัดวัดนี่เฮาปีกายเฮาก็ไปแม่นบ่ คือจังเฮาไปอยู่บ่เซานี่ล่ะวัดนี่ มีสองคมค่ะบ่แม่นบ่มีดอกหาบ่เห็นเลยคันหา แต่ว่าแบบสดๆเลยเด้นี่พี่น้อง อกล่องมันกำลังสิสุกแบบเฮิมๆแหม ว่าละดีนอนแล้ว คันแม่นบ่ทันได้นอนก็ บ่ได้กินหยังดอกก็ต้องฟ้าวไปนอน แต่นี่อันนี้เขาเจ้านอนแล้ว ก็เป็นโอกาสของเรา อ้ายน้ำลายแตก บ่ ปีหนึ่งผมสิคิดอยากอยู่เที่ยหนึ่ง บอมเป็นคนมัก กินสมปานใดเดะแต่ว่าแบบ เห็นบักม่วงมันสดเลยคิดอยาก คิดพ้อแต่กี้ไปหาลักบักม่วงเขาเจ้า เขาเจ้ามาบอกฮอดเรือนมา <laughs> ไปลักบักม่วง แม่ใหญ่นั่นเลาชื่อว่ายายเขียว เลาขี่รถจักรยานมาบอกยาย มีสวย บักสีหมอกมันไปลักบักม่วงมึงข่อยเด้อ บอกมันอย่าไป หาลักอีกว่าซั่นว่าเพิ่นมาบอกฮอดเรือน แต่กี้นี่เป็นแบบ แนวกะอยากเนาะเด็กน้อยบ่ฮู้คือว่าล่ะ มีแก๊งเด้ ไปนำกันหลายๆคนนี่ อ่ะปาปาสูกูสิพาไปเอาบักม่วง หน้าพี่น้องกูพุ่นเด้ หากบ่แม่นพี่น้องเพิ่นดอกว่า บ่ บ่เป็นหยังดอกกูเคลียร์เองพี่น้องกูพุ่นแหล้ว มีหัวหอมพอดีนะครับ เราต้องใส่หอมแดงพร้อม หอมนี้เราต้องล้างดีๆนะเพื่อมีเชื้อรา เชื้อรานี่ก็สำคัญมากเลยนะครับทุกคน โรคภัยไข้เจ็บมันเชื้อรานี่จริงๆแล้วเชื้อรานี่มันมัน มันอันตรายกว่า อย่างอื่นๆพอดี เชื้อราบางทีคือมันก็มันก็ฆ่าไม่ตายไหม ความร้อนก็ทำลายไม่ได้ไหมเชื้อราไหม แต่ว่า ถ้าคนเฮามีภูมิคุ้มกันเนาะระบบภูมิคุ้มกันมันก็สิไป ยับยั้งเองนะครับเชื้อราก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้แต่ว่าถ้าเฮาแบบ อ่าพักผ่อนน้อย หรือแบบ ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยก็ต้องให้ระวังเรื่องการเลือกกินอาหาร เชื้อรามันจะปนมากับพวกนี่แหละพวกของแห้ง พวกหอมพวกกระเทียมพวกพริกพวกอิหยังเสียครับ แต่ว่าคืออย่างคือว่าล่ะแบบ กินอย่างมันก็มีทั้งทุนเอ่อเขาเรียกว่าอย่างก่อน คือคือผักผลไม้ทุกอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งคุณทั้งโทษเนาะ อย่างเช่นแบบเขาบอกว่ากินผักสดวิตามินมันจะวิตามินมันสิยังหลายน้ำผักสดแต่ว่า ความว่าผักสด เออมันก็สิมีพวกแบบ พยาธิพวกเชื้อโรคที่ ที่มันไม่ได้โดนความร้อนไหม เออมันก็แฝงตัวอยู่ในหั่นอย่างเช่น อ่าผักหอมผักชีลาวที่เราชอบกินเนี่ย คันคนบ้านเฮาเพิ่นปลูกเพิ่นก็เอาแบบขี้งัวขี้ควายไปหดเนาะแล้วทีนี้มันมีไข่พยาธิอยู่ในขี้งัวขี้ควายเด้ มีไข่พยาธิปะปนไปกับพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกเงี้ยพวกเนี้ย อืมมันเราก็อาจจะ ได้รับเชื้อพยาธิเข้าไปด้วย นะครับ ข่อยก็เว้าไปซื่อนี่ละว่าก็บ่ได้อนามัยจัดปานใดดอก กินแต่แนวบ่มักเอิ้น บ่กินแต่แนวบ่มัก แต่ว่า คือถ้ามันไอ้ คนเฮาก็มักแต่ของแสลงเด้แซ่บแต่แนวที่มันแสลง จริงๆพวกของหมักดองพวกพวกอิหยังสิครับเขาก็ไม่ให้ เขาเจ้าก็บ่ให้กินปานใดเด้พวกของหมักดอง เขียงเฮามีบ่วะ เขียงบ่มี ดู